ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้ไปแสดงน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ค่ะ จะทำหน้าที่ของเภสัชกรให้ดีที่สุดค่ะ สู้ไปด้วยกันค่ะ
แม้ว่ามันจะเป็นโรคระบาดแต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดสู้ๆค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
สู้ไปด้วยกันค่ะ
ขอประสบการณ์ใหม่ๆกลับมาที่โรงพยาบาลเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทีมของพวกเราปังปุริเยสืบไปครับ
จะไปเก็บประสบการณ์นะคะมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆชาวสปสนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็จะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ การไปโรงพยาบาลบุษราคัมครั้งนี้นะคะ ก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวมิตรภาพค่ะท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อยู่นี่ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่า ขอบฟ้าจะเปลี่ยนสี ไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปราย คือฤดูกาลโลกนี้ยังคงหมุน ไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางที่เราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมาโอ้ จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอแม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่านมันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าท้องฟ้าค่ำนี้ไม่มีหมู่ดาว ระบายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงพราว และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอแม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม ในคืนที่มองมน ก็พร้อมจะกอดไว้แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตา ไป เส้นทาง ไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม